สวัสดีครับกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 2 คู่เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นศึก FA คัพนัดที่ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเร็กซ์แฮมเตะเวลา 02:45 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 2 และยังไม่แพ้เลยนะครับขณะที่ทีมเยือนชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็ยังไม่แพ้เช่นกัน คู่นี้เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหลังรองจ่าฝูงของลีกแชมเปี้ยนชิพต้อนรับการมาเยือนของทีมในลีกรองเกมแรกที่เจอกันก็ออกมาสกอร์3-3 ถือว่าคู่คี่สูสีเลยสำหรับเกมแรกขณะที่ทีมเยือนเกมแรกยิงได้ถึง 3 เกมนี้ก็น่าจะมีลุ้นอยู่เหมือนกันแล้วทั้งสองทีมก็รู้ทางกันเป็นอย่างดีแต่เกมเยือนของเร็กซ์แฮมมีปัญหาอยู่ตลอดแถมเสียประตูเยอะมองแล้วเจ้าบ้านไม่น่าจะปล่อยให้โอกาสหลุดไปและเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เชฟฟิลด์ต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งคู่แรกผมขอให้เชฟฟิลด์นะครับเรามาต่อคู่ที่ 2 ครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเว่เตะเวลา 02:45 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ทีมเยือนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เจ้าบ้านอย่างซาแลร์นิตาน่าผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นแม้ว่าเกมล่าสุดในลีกพวกเขาจะเพิ่งเก็บ 3 แต้มมาได้แต่ดูจากฟอร์มภาพรวมก็ต้องบอกว่ายังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากมากขณะที่ทีมเยือนฟอร์มในลีกช่วงหลังผลงานอาจจะดูค่อนข้างที่จะแผ่วลงไปอยู่พอสมควรหลังเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสน่าจะบุกมาลุ้น 3 แต้มได้และเรทราคาคู่นี้ยูเวนตุสเปิดมาที่ 1 ลูกนะคู่ที่ 2 ผมก็ขอให้ ยูเวนตุสนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอล 2 คู่สำหรับวันนี้เรามาทวนกันอีกรอบนึงนะครับคู่แรกแนะนำเชียร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่ที่ 2 แนะนำเชียร์ยูเวนตุสนะครับถ้าสนใจบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือ @gmz168